สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ Patum Channel นะคะ ช่อง Patum นะคะ ขออัปเดตนะคะ ในเรื่องของเวลาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นได้นะคะ ยังสว่างนะคะ มองเห็นท้องฟ้าชัดเจนนะคะ ผู้คนก็ยังเดินอยู่นะคะ ด้านนอกนะคะ ขณะนี้นะคะเวลานะคะก็คือ 21 นาฬิกาก็คือ 3 ทุ่มนะคะของประเทศไทย นะคะ ก็จะได้เห็นได้ว่านะคะก็คือยังสว่างไสว นะคะ อันนี้เวลาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนนะคะเมื่อก่อน 3 ทุ่มก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมืดนะคะ มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ 3 ทุ่มก็ยังสว่างนะคะ เหมือนกับบ้านเรานะคะ ก็คือ ประเทศไทยก็อยู่ประมาณสัก 6 โมงเย็นนะคะ ประมาณนี้ นะคะ หรือ 5 โมงครึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ที่นี่นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็คือ 3 ทุ่ม นะคะ ก็ยังสว่าง นะคะ เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งนะคะ จะเลยไปกว่าตรงนี้นิดนึงก็คือ 4 ทุ่มก็ยังสว่างนะคะ มันก็จะเวลาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือมัน จะสว่างจะค่ำนะคะ ก็คือจะค่ำ นะคะ ช้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ 4 ทุ่มยังเดินเล่นกันอยู่เลยนะคะ สว่างกว่านี้นะคะ 4 ทุ่มนะคะ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ กว่าจะมืดนะคะ เหมือนกับบ้านเราก็คือทุ่มหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่านะคะยังสว่างนะคะ Patum ก็จะให้ชมนะคะ ดอกไม้ด้วยนะคะ ที่บ้าน Patum นะคะ ก็ยังมองเห็นดอกไม้อยู่ 3 ทุ่มนะคะ ยังเห็นแสงสว่าง นะคะ ยังเห็นฟ้านะคะ ท้องฟ้ายังแจ่มใสยังสว่างไสว นะคะ เพื่อนบ้านนะคะ หรือชาวบ้านก็ยังเดินกันนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่นะคะก็ยังทำงานอยู่นะคะ แต่ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเนี่ย สว่างช้า สว่างช้านะคะ มันมืดช้า สว่างช้าเหมือนกันนะคะ Patum ก็ตื่นสายนะคะ ก็คือ 8 โมงยังไม่ค่อยจะสว่างนะ Patum ก็นอนนะคะ ลืมไปเลยนะคะ บางวันนะคะ ตื่นมา 8 โมงเช้าก็ยังไม่สว่าง นะคะ อันนี้ก็มันเป็นกฎธรรมชาตินะคะ ก็คือ ถ้า นะคะ มืดหรือค่ำช้านะคะ มันก็สว่างช้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ดอกไม้เนี่ยก็จะขึ้นมาเร็วนะคะ ขึ้นมาเร็วมากเลยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ บ้านป้าตุ้มนะคะป้าตุ้มปลูกดอกทิวลิปนะคะยังไม่มีดอกนะคะยังไม่มีดอก แต่ตอนนี้ดอกทิวลิปโผล่ออกมาเยอะแล้วนะคะออกมาเยอะมากนะคะ ด้านนอกนะคะที่ปลูกที่พื้นดินนะคะก็คือ โผล่ออกมาแล้วนะคะรู้สึกว่าจะมีสักประมาณ2สีนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเห็นได้สวยนะคะแต่วันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะป้าตุ้มมาอัปเดตให้ดูเวลาใหม่นะคะก็คือ3 ทุ่ม นะคะไม่ใช่ว่าเอาแต่เวลานะคะมาไม่ใช่ว่าป้าตุ้มเอาแต่เวลามาพูดแต่เรื่องเดิมนะคะแต่ว่าให้ทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนนะคะเพื่อนเพื่อนป้าตุ้มนะคะไม่ได้อยู่ในโซนยุโรปนะคะไม่ได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นก็ ป้าตุ้มได้มาอยู่ที่นี่นะคะก็สะท้อนนะคะให้ทุกคนเห็นเสมือนนะคะเสมือนทุกคนอยู่ที่นี่ นะคะก็จะได้เห็น ความเปลี่ยนแปลงนะคะจะได้ทราบนะคะปกตินะคะป้าตุ้มเองก็ไม่เคยทราบนะคะ ไม่เคยทราบเลยนะคะว่า ยุโรปนะคะก็คือเรารู้นั่นแหละนะคะว่าห่างกับประเทศไทยนะคะห่างกันเยอะนะคะรู้ นะคะแต่ป้าตุ้มไม่เคยทราบนะคะว่า จะค่ำนะคะ3 ทุ่มเนี่ยจะใช้ ก็คือยัง3 ทุ่มยังสว่างอยู่แบบนี้4 ทุ่มยังสว่างอยู่นะคะเดี๋ยวเลื่อนไปเนี่ย4 ทุ่มก็ยังสว่างนะคะ ป้าตุ้มก็ไม่เคยทราบว่า7 โมงของเขาก็ยังมืดนะคะ8 โมงก็ยังมืดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ ป้าตุ้มนะคะมาเห็นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นด้วยนะคะเห็นกับป้าตุ้มด้วยนะคะในสิ่งที่ป้าตุ้มเห็น นะคะในสิ่งที่ป้าตุ้มเรียนรู้นะคะในสิ่งที่เราเจอนะคะกับธรรมชาตินะคะแล้วก็อยู่กันคนละซีกโลก นะคะอยู่ขอบฟ้าเดียวกันนะคะแต่ว่าเราอยู่คนละซีกโลกนะคะก็คือจะให้ทุกคนเห็นด้วยนะคะป้าตุ้มเห็นยังไงทุกคนก็ต้องเห็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมาอยู่ที่นี่นะคะช่องป้าตุ้ม Channel ก็คือจะทำอะไรนะคะวิถีชีวิตนะคะการนำชมดอกไม้การนำเที่ยวนะคะดูอะไรนะคะแถวๆนี้ก็คือป้าตุ้มก็จะทำในแนวนี้นะคะก็คือให้ทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมกันกับป้าตุ้ม นะคะป้าตุ้มก็มาอยู่นี่ได้7 เดือนกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทั้งนั้นนะคะป้าตุ้มก็ไม่เคยทราบ ก็ต้องทราบนะคะเพราะว่าในเดือนนี้ก็คือปกติก็มานั่นแหละนะคะแต่ก็มาทราบ มาทราบใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเวลา3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะนั่งคุยไปตรงนี้ก็คือคุยไปบอกไปนะคะ หันกล้องไปให้ดูไปนะคะก็ เป็นระยะเวลา3 ทุ่มน่าจะประมาณสัก5 นาที นะคะจะเห็นได้ว่า ยังสว่างไสว นะคะนกก็ยังไม่กลับรังนะคะบินไปบินมานะคะเห็นไหม เพื่อนๆน่าจะเห็นเฟ้งฟางเฟ้งฟางด้านหลังนะคะยังไม่กลับรัง นะคะเพราะว่ามันยังไม่มืดนะคะ Patum Channel นะคะ ก็ขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยดูคลิปนะคะ ให้ Patum ด้วยนะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์นะคะ ช่วยกดแชร์ให้ก็ด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ หรือนะคะคลิปดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ก็ติชมมาได้นะคะ Patum ก็จะพัฒนานะคะ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ยังไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดหัวแม่มือนะคะ อย่ากดลง กดขึ้นให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจ มีคนกดลงให้ด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นใคร อาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันถูกใจคน 100 คนนะคะ คน 100 คนอาจจะไม่ถูกใจทั้ง 100 ก็ได้นะคะ แต่ว่าฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คนแก่ๆนะคะ อยากทำ YouTube นะคะ เพราะว่ามาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีงานจะทำอะนะคะ ก็เลยเล่นๆนะคะ เล่นๆไป เพราะฉะนั้นพอเล่นไปก็รู้สึกว่านะคะ ตัวเองก็พัฒนานะคะ ในด้านของนะคะ โลกโซเชียลนะคะ หรืออิเล็กทรอนิกส์ พวกเนี้ยนะคะ ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ ก็คือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ Patum ก็รู้มากนะคะ ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ตอนนี้นะคะ มาทำ YouTube ทำให้เรารู้จักนะคะ อะไรมากมายนะคะ ก็คือรู้จักโปรแกรมต่างๆนะคะ ที่จะทำ YouTube นะคะ เห็นไหม เขายังถีบจักรยานอยู่เลยด้านนอกนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ยังไงให้เป็นกำลังใจ Patum ด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ จาก Patum Channel ค่ะ